บริษัทสยามอุตสาหกรรมยิปซัมสระบุรีจำกัดหรือสยามยิปซัมร่วมกับบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีจำกัด เดินหน้าส่งต่อพลังแห่งการให้เพื่อสังคมอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 กับโครงการติดตั้งฝ้าผนังยิปซัมและทาสีให้กับอาคารสถานที่สาธารณประโยชน์ เพื่อชุมชนจังหวัดราชบุรีค่ะ
สำหรับวัตถุประสงค์นะครับของโครงการติดตั้งฝ้าและผนังยิปซัมให้กับอาคารและสถานที่สาธารณประโยชน์นะครับ คือครั้งนี้เนี่ยคือโครงการเราต้องการที่จะพัฒนาชุมชนนะครับสำหรับ ชุมชนในจังหวัดราชบุรี นะครับโดยการที่เราสร้าง สถานที่ สิ่งแวดล้อมเนี่ย ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเพื่อที่สามารถจะช่วยในการปรับปรุงคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของคนในชุมชน จังหวัดราชบุรีให้ดีขึ้น ครับ ปีนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ 4 นะครับสำหรับกิจกรรมนี้ นะครับโดยทีมงานเราตั้งใจที่จะมุ่งเน้นในการพัฒนาโรงเรียนที่อยู่ในชุมชนจังหวัดราชบุรี สำหรับโรงเรียนวัดธรรมนบเนี่ยเราได้ทำ2กิจกรรมก็คือ 1 เราพัฒนานะครับในส่วนห้องเรียนโดยการ ตกแต่งนะครับผนัง นะครับ ที่ ใช้นะครับในการแบ่งสัดส่วนห้องพยาบาลนะครับของโรงเรียนให้สามารถใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือเรา ออกแบบตกแต่ง ฝ้าเพดานนะครับให้มีความสวยงามมีสีสันนะครับโดยความตั้งใจเนี่ยก็คือออกแบบให้นักเรียนและคุณครูเนี่ยได้มีบรรยากาศการเรียนการสอนที่ดี เรามีความตั้งใจนะครับที่อยากจะ คงเรื่องกิจกรรมดีๆเหล่านี้นะครับไว้ทุกปี ทางบริษัทสยามอุตสาหกรรมยิปซัมเนี่ยเรา สร้างวัฒนธรรมองค์กรนะครับที่ให้พนักงานเนี่ย มีจิตสำนึกและต้องการมีส่วนร่วมนะครับในการพัฒนาอย่างยั่งยืน นะครับทั้งในส่วนที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์สังคมและก็สิ่งแวดล้อมนะครับเราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ทำเนี่ยจะเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับต่อชุมชนจังหวัดราชบุรีได้